นี่คือตลาดสด มาเที่ยวตลาดสดกระบุรีพี่น้อง มีหยังขายเนาะมีเนาะอยากได้สตอหน่อยไหม ดูซิวันนี้จะมีสตอให้กินไหม มาย่างเล็ดตลาดพี่น้อง
เพิ่งเห็นท่อนล่างวันนี้แหละ
ซื้อกะปิกลับบ้านดีไหมเนี่ย กะปิระนอง เรื่องบรรยากาศตลาดสด ก็เจอของกินแล้ว เจอของกินแล้ว ซื้อลองกองป้าเอาลองกอง
เอาไหมคะ
เอาโลนึง ซื้อลองกองกินรายทางนี่แหละ
กิโลคะ
เอาโลเดียวเอาโลนึง
ได้อยู่
กินระหว่างทาง กินเล่นแย่เหงา
เอา
กลับมาซื้อใหม่ดีกว่าป้า
เอาเลยค่ะ
เอาไป
คุณตัดเมื่อวานนะ
ฮะเพิ่งตัดเมื่อวานนี่เหรอ
จ้า จ้ายังไม่คงไม่หรอก
มีหน้ามัน ฮะ
ท้องมันยังไม่อยู่คุณตัดเมื่อวานหมายจะท้องค่ะ
อ๋อ
คุณตัดเมื่อตัดยังอมเกี้ยว
สุดท้ายก็ซื้อป้าอีก ซื้อป้าเพิ่มอีก100 <laughs>
น้องอมมา
ป้านี่อำเภออะไรกะบุรีปะ
จากบุรีค่ะค่ะ
กะบุรีตลาดสดมีตลาดเดียวนี่เนาะ
ค่ะมีร้านเดียวนี้
เมื่อกี้ผมไปอีกตลาดหนึ่งผมงงเลยอ่ะ
อยู่นี่หนองอันนี่ ไปตรงไหน
ผมเข้าไปข้างในอ่ะที่ว่าเขียนป้ายไอ้ตรงนี้ป่ะ
โอ้ <coughs> นี่มีห้องเลยข้างใน
มันมีข้างในตรงเนี้ย
ใช่
ก็บอกอ๋อ
นี่มีร้านนี้ร้านเดียวที่ว่ามีห้อง
อ๋อ ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยมาอำเภอกะบุรีเนี่ย <laughs>
ของกะบุรีนะคะ
ฮะ ของฝากจากกะบุรี
แทบหมดเลยกรุงเทพด้วย
<laughs> แถมมดไปกรุงเทพป้าแถมมดไปกรุงเทพ
ไม่ได้ฉีดยา
<laughs> อยากกินขนมจีนนะไม่มีที่นั่งกิน
มีน้องนู่นร้านน้ำจิ้ม พร้อมเลย
อยากกินขนมจีนแต่ป้าบอกว่าได้กินแน่ๆเพราะว่ามีอีกร้านหนึ่ง
ซื้อหลายโล อร่อยลงมันร้านนู้น
ผมนั่งกิน แถมให้
แถมไปกรุงเทพ
แถมไปกรุงเทพ <laughs>
ย้ายน้ำท่วมกรุงเทพนะ
คนกรุงเทพนี่คิดถึงป้าเลย
<laughs> ย้ายเอาไว้นี้ก่อนก็ได้นะน้องไปกินน้ำจีนเลยได้ไหม
อะไรของเชียงใหม่
ไม่ว่าเชียงใหม่ก็เรียกน้องอีตุย น้องอีตุย
ขนมอะไรนะ
อีตุย
ขนมอีตุย ผมก็ไม่เคยมาระนอง เอ้ยไม่เคยมากุยบุรี เอ้ย กะบุรี เออกะบุรี อันนี้กะบุรี
นี่แหละระนองเลยครับบุรี
เอาไปไว้รถก่อนไหมแล้วเดี๋ยวผมเอาไปไว้รถ
เดินหากินขนมจีนก่อน อยู่ตรงไหนเนาะขนมจีน โอ้เจอละ ว้าว กินขนมจีน กะทิใส่น้ำยากะทิใส่ไตปลานะ เคยกินป่ะ <laughs> กินไหมแบบเนี้ย อันนี้ถ้วยที่สองนะเนี่ย ถ้วยที่สอง กินอิ่มนะครับ หมดไปสองชามสองถ้วย กินเสร็จฝนก็ตกเลย ตลาดกะบุรีเดี๋ยวจะเดินหาซื้อของเพิ่มเติมกับ ปลาแห้ง โอเค สงสัยจะได้กลับไปต่อแล้วครับ กลับกรุงเทพแล้วเจอกัน คลิปต่อไปเด้อครับผม